เดินเที่ยว Ba Na Hills ยามเย็น ตะวันก็กำลังจะตกดินแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างเย็น ใครที่ขี้หนาวก็พกเสื้อแขนยาวไม่ต้องหนามากติดตัวมาด้วยค่ะ คนที่มาพักที่โรงแรมบน Ba Na Hills ในห้องพักจะไม่มีแอร์ให้นะคะ มีแต่ฮีตเตอร์และพัดลมให้ภายในห้องเท่านั้น แต่ถึงจะไม่มีแอร์มาให้แต่ในห้องก็หนาวแล้วค่ะ ค่ำนี้เราจะมาหาอะไรกินที่ลานเบียร์นะคะ เปิดจนถึงสี่ทุ่ม ที่นี่เขาจะรับทั้งเงินสดแล้วก็บัตรนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าตังค์จะไม่พอ มีซุ้มอาหารเยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนใหญ่ก็จะแนวกับแกล้ม บาร์บีคิว ย่างกันให้ดูสดๆ สำรวจร้านค้าเสร็จแล้วล็อกเป้าหมายเรียบร้อย ก็มาสำรวจเมืองฝรั่งเศสในตอนกลางคืนกันบ้าง จัดไฟได้สวยมากค่ะ นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็จะมีแต่คนที่พักข้างบนเท่านั้น เมื่อกล้องพร้อม ไฟพร้อม นางแบบพร้อม เราก็จะมาเป็นเซเลบท่านหนึ่งก่อนที่จะไปกินข้าวกันค่ะ ในตอนกลางคืนบางจุดก็จะรู้สึกวังเวงวิเวกวิเหวโหวมันเงียบสนิทคนเดินผ่านน้อยมาก ถ้าชอบถ่ายรูปแนะนำให้เอาไฟเซลฟี่ดวงน้อยๆมาด้วยนะคะ ไฟสองหน้าถ่ายรูปออกมาสวยมากๆจ้า ได้เวลากินกันแล้วค่ะ มาเดินสำรวจร้านค้ากันอีกหนึ่งกลุ่ม มาดูเพื่อความแน่ใจเผื่อเราอยากกินอะไรเพิ่ม มาเที่ยวก็เอ้ยคือเป็นสมสมแคลก็เลยต้องให้เลขามาทำโอทีค่ะคืนนี้ หน้าตานางพร้อมชนแก้วมากๆ ของกินคืนนี้ก็จะได้เป็นบาร์บีคิวไก่ไม้ใหญ่ๆมานะคะ นี่ฟังฉันนะ ถ้ามาเที่ยว Ba Na Hills ต้องลองชิมไส้กรอกอันนี้ ไส้กรอกหมูเนื้อเด้งดึงๆรสชาติมันดีดี และเลขาก็เริ่มปฏิบัติงานค่ะ รู้งานรู้จังหวะอีนี่ขยันเดินมาก แล้วโต๊ะข้างๆกูก็เมา บางโต๊ะก็ลุกขึ้นเต้น เขาเปิดแต่เพลงไทยล้วนๆค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนไทย น้ำเก๊กฮวยสามารถสั่งได้ถึงสามทุ่มครึ่ง พอถึงสี่ทุ่มเขาก็จะปิดไฟและปิดเพลง จะเหลือบรรยากาศเงียบๆแบบนี้ค่ะ คืนนี้เกือบภาพตัดแต่ว่าเราก็กลับห้องไหว ตื่นเช้ามาปวดหัวตุบๆ แต่ยังไงเราก็จะไปรับอากาศตอนเช้าๆข้างนอก ตื่นเจ็ดโมงออกมาจากห้องเพื่อถ่ายรูปสวยๆ ทริปนี้มาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ ไปกันค่ะ เราจะไปดูสะพานมือกันอีกรอบ ไปก่อนที่คนข้างบนจะนั่งกระเช้าขึ้นมา คนน้อยๆจะได้ถ่ายรูปไม่ติดใคร เขาตกแต่งสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปราสาทหรือว่าสวนดอกไม้ พนักงานที่นี่ก็น่ารัก บริการทุกระดับประทับใจ สะพานมือตอนเช้าของคนที่พักบนเขา มันก็จะเงียบๆและสวยแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังวางแผนเดินทางมาเวียดนามกลาง อย่าลืมรวม Ba Na Hills ไว้ในทริปของการเดินทางด้วยนะคะ สวยมากๆจ้า